สวัสดีครับผม อยู่กันที่แอป w เช่นเคยนะครับผมนะสำหรับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม อยู่ต่างประเทศเนี่ย วิธีการให้ เหมือนอยู่พม่าใช่ไหมอยู่กัมพูชาเอากัมพูชา กัมพูชาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนที่อยู่ไทยนะ เพื่อนกัมพูชาที่อยู่ไทย แล้วอยากให้สมาชิกที่กัมพูชา สมัครสมัครด้วย สมัคร ใช้แอปพลิเคชันด้วย คือ ให้คนไทยเนี่ย ให้คนกัมพูชาเนี่ยที่อยู่ไทยหรือว่าคนที่อยู่ประเทศอื่นที่อยู่ไทยมันอยู่ลาวอยู่พม่าแต่ว่าอยู่ไทยแล้วก็ ช่องทางการจัดส่งสินค้าเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆที่อยู่ไทยน่ะ ไปส่งเองแบบว่า ก็สั่ง สมมุติว่า เพื่อนที่อยู่ไทยเขาอยู่ไทยใช่ไหมเขาสะดวกที่จะ ซื้อซิมแล้วก็ลงทะเบียน ให้กับเพื่อนได้ แต่เป็นซิมไทยแต่เป็นซิมของไทยไงซิม AIS ซิม True หรือว่าซิม dtac อะไรแบบเนี้ย ซื้อในไทยแล้วก็ลงทะเบียนให้กับ ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนกับ เลข บัตรประชาชนของต่างประเทศได้นะ วิธีการลงก็ ส่วนมากก็ล็อกอินผ่านเบอร์อยู่แล้ว แต่ว่า เพื่อนเพื่อนที่อยู่ไทยเป็นเพื่อนต่างประเทศ ก็ให้สมัครให้เพื่อนได้เลยใช่ไหม ก็ล็อกอิน วิธีการสมัครก็เหมือนเดิมเหมือนที่เราสมัครนั่นแหละ เหมือนที่เราสมัครนั่นแหละ แต่เราต้องมีลิงก์ก่อนใช่ไหมเราต้องมีลิงก์ก่อน แล้วก็สมัครลงทะเบียนให้เพื่อนได้เลยนะครับผม สมัครลงทะเบียนให้เพื่อนได้เลย ก็ลงทะเบียน ก็สมัครสมาชิกเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ แต่สมัครสมาชิกก็เนี่ยลงทะเบียน ลงทะเบียนให้เพื่อน ลงทะเบียนให้เพื่อน ก็กรอกรายละเอียด แต่เพื่อนๆต้องมีรหัสแนะนำด้วยนะ เพื่อนๆต้องอัปเกรดตัวเองก่อน แล้วก็ถึงมีรหัสแนะนำใช่ไหม แล้วก็ วิธีการ ส่งสั่งสินค้าก็เหมือนเพื่อนที่อยู่พม่าหรือว่าอยู่ลาวอยู่กัมพูชา ให้คนที่อยู่ไทยเนี่ยสั่งสินค้าลงที่อยู่ไทยก่อน แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อสินค้ามาถึงก็กระจายไปให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมนะวิธีนี้น่าจะสะดวกและก็ง่าย แล้วก็ลงทะเบียนใช้เบอร์ไทยนะครับผมใช้เบอร์ไทย ให้เพื่อนๆสมัครให้กับ ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศได้เลย แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ เวลาคนไหนสมัครเราก็สามารถที่จะล็อกอินเข้ามือถือของเพื่อนได้นะครับผมนะ ล็อกอินสั่งให้เพื่อนได้เลยนะ วิธีการล็อกอินเหมือนสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมสมัครเสร็จแล้วปั๊บ ก็วิธีการล็อกอินก็เพื่อนๆก็ออกเข้าออกเข้าออกในระบบได้ตลอดนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็เข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบก็ใส่เบอร์โทรของเพื่อนๆที่สมัครให้แล้วใส่รหัส แล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำการสั่งซื้อให้กับเพื่อนๆได้เลย แล้วก็ค่านายหน้าก็จะเด้งมาหาเพื่อนเพื่อนเองใช่ไหมเพราะเราทำการตลาดเราเสียสละทำแอปให้เพื่อนเพราะเพื่อนอยู่ต่างแดนไง เพื่อนอยู่ต่างแดน เพื่อนไม่สามารถที่จะสั่งสินค้าได้ เพราะว่าบางทีมันต้องส่งผ่านหลายขั้นตอนอะถ้าเกิดเข้าต่างประเทศใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยู่มีช่องทางส่งทางเรือหรือว่าทางอะไรเนี่ยเราก็ส่งเองให้เพื่อนได้ใช่ไหมแบบนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมเนาะแต่ว่าเพื่อนๆต้องเก็บข้อมูลเป็นไดอารี่ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆ แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ให้ดูแลให้กับลูกค้าไปเลย น่าจะ work กว่านะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์บ้าง <laughs> สำหรับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะ แต่ตัวเพื่อนนะอยู่ไทย แล้วก็ทำการตลาดให้กับคนต่างประเทศก็ได้ ให้เขาได้ใช้สินค้าดีๆ แต่คนไหนที่อยากทำการตลาดเขาก็อัปเกรดใช่ไหมอัปเกรดเขาก็มีลิงก์ก็แนะนำวิธีการให้กับเขาได้นะครับผมนะ ก็ลองดูคลิปนี้อาจจะ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะว่ามีแต่เมื่อก่อนมันจะมีเหมือนคนที่เขาทำคอยรับส่งสินค้าให้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่ต่างคนต่างแดนมาอยู่ไทยก็สะดวกไปอีก แต่เพื่อนๆต้องเสียสละการสมัครให้กับทุกคนด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าต้องใช้เบอร์ไทยหรือไม่ก็ใช้อีเมล <coughs> สมัครด้วยอีเมลก็ได้ แต่บางคนเขาก็ยังเหมือนคนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังไม่อัปเกรดเกี่ยวยังไม่อัปเดตเกี่ยวกับการใช้มือถือ บางคนก็มีมือถือที่เล่นแอปพลิเคชันไม่ได้ใช่ไหมโทรออกได้อย่างเดียวใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องทำตรงนี้ให้เลย หรือไม่ก็สั่งแบบขายก็ได้แบบขาย เพื่อนๆเอาก็เอาค่ากำไรไป ขายในราคาเต็ม แล้วก็เอาค่ากำไร30% 50% 70%ไป เอาส่วนต่างอ่ะโอเค ลองดูนะครับผมเนาะ